ตัวแม่เป๊ะไม่แผ่ว ดิว อริสรา เสิร์ฟโมเมนต์คู่ น้องไซลาส ความสวยแซ่บแม่ แย่งซีนลูกชายตัวน้อยไปเต็มๆ ยังคงสาดความแซ่บมาแบบต่อเนื่อง สำหรับคุณแม่ลูกหนึ่ง ดิว อริสราทองบริสุทธิ์ ที่ตอนนี้กำลังพักผ่อนหย่อนใจสุดชิลอยู่ที่ทะเลกระบี่ซึ่งก่อนหน้านี้สาวดิวก็ได้ทวงบัลลังก์เน็ตไอดอลภาคพื้นทะเล ในชุดบิกินี่ตัวจิ๋วมาให้ชมแบบรัวๆแล้วระลอกหนึ่งแล้ว จัดหนักจัดเต็ม ดิว ฟาดซีนเซ็กซี่ขยี้ใจรัวๆในชุดบิกินี่ตัวจิ๋วมุมไหนก็แซ่บไฟลุก ว้าวมาก หมอโอ๊คเปิดภาพอวดหุ่นแซ่บในวัย สี่สิบสาม ปีที่ได้มา เพราะวินัยล้วนๆ แห่ยินดี แบงค์แคลชสวมแหวนบนนิ้วนางสาวปริศนา นานา โผล่ยินดีพร้อมเปิดวาร์ปเบาๆ ล่าสุด วันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาวดิวก็ขอเสิร์ฟความสวยสับแซบเวอร์นบโซคิเวอีกเซตคู่กับ น้องไซลาด อยู่ริมทะเล ซึ่งงานนี้สาวดิวก็มาในชุดว่ายน้ำแบบวันพีซดีไซน์เก๋แซบเว้าเอวสองข้าง อวดผิวขาวเนียนเต็มตาพร้อมกับรอยยิ้มสดใสกระชากใจหย่งซีนความน่ารักของลูกชายตัวน้อยไปเต็มๆ ก่อนที่ต่อมา ดิว อริสรา จะได้เสิร์ฟความสวยแซ่บสดใสกระชากวัยแบบเต็มเฟรมให้ได้ส่องกันเต็มตา เรียกได้ว่างานนี้มองมุมไหนสาวดิวก็สวย แซ่บไม่เคยแผ่วไม่เคยพักเลยจริงๆ